สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Do series gun อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องที่ผมจะมาพูดคุยกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับเป็นเรื่องของ มือใหม่อย่างผมนะครับ มือใหม่รับปืนมาใหม่จริงๆก็ไม่ใหม่แล้วแหละก็ระยะเวลาประมาณหนึ่งละแต่ว่า เพิ่งจะกล้าทำสิ่งนี้เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมกลัวครับกลัวในการที่จะทำสิ่งนี้มากๆแล้วก็ไม่กล้าทำสิ่งนี้กับปืน จนกระทั่งนะครับ รวบรวมความกล้าแล้วก็บวกกับไปสังเกตนะครับ พี่ๆเขาทำกัน ก็เลยลองกลับมาทำดูแล้วก็เฮ้ยโอเคมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนี่หว่าโดยเฉพาะกับปืนแล้วด้วยนะครับก็คือปืนGlockอันนี้ปืนเคลียร์แล้วนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตใส่เป็นถุงมือนะครับสิ่งที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือการล้างปืนนะครับ วิธีการล้างปืนเนี่ยมัน ไม่ยากนะครับแต่สำหรับคนที่รับปืนมาใหม่แล้วก็ยิ่งเป็นปืนกระบอกแรกด้วยเนี่ยก็อาจจะกลัวแล้วก็กังวลนะครับว่า ถ้าถอดออกมาล้างแล้วเนี่ยมันจะประกอบได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ทีนี้เนี่ยวันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูเอาแค่เบื้องต้นนะครับ แค่ถอดเจ้าตัวลำกล้องออกมา แล้วก็ล้างแล้วก็ประกอบนะครับยังไม่พูดถึงกลไกอื่นๆที่อยู่ในตัวเฟรมหรือว่าอยู่ในห้องของเข็มแทงชนวนนะครับ เอาแค่ถอดเจ้าตัวสไลด์กับโครงปืนออกมาแล้วก็ล้างเบื้องต้นแค่นั้นนะครับในคลิปนี้ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยปืนกระบอกนี้เคลียร์แล้วนะครับตรวจสอบความปลอดภัยแล้วจำเป็นนะครับที่จะต้องเคลียร์ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับเพราะว่าการที่จะถอดเจ้าตัวสไลด์กับตัวเฟรมปืนเนี่ย มันจะต้องเหนี่ยวไกนะครับ เพราะถ้าไม่เหนี่ยวไกมันจะถอดไม่ได้ก็ต้องเคลียร์ปืนให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ลดสไลด์ลง แล้วก็เหนี่ยวไกเป็นในทิศทางที่ปลอดภัยขออนุญาตนะครับ โอเค หลังจากเหนี่ยวไกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาถอดนะครับวิธีการถอดก็ไม่ยากครับ ใช้มือนะครับมือข้างที่ถนัดถ้าเกิดใครถนัดมือขวาก็ใช้มือขวานะครับ จับเข้ามาในลักษณะนี้นะครับ ลองวางแล้วจับในลักษณะนี้ นะครับแล้วก็สังเกตดูตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่ทั้งสองฝั่งของปืนนั่นแหละมันสามารถที่จะเลื่อนลงได้นะครับบีบจับแล้วก็ดึงลงมาตรงๆอย่างนี้นะครับแต่ เราจะต้องใช้มือขวาหรือมือข้างที่ถนัดเนี่ย ดึงถอยหลังมานิดนึง แล้วดันตรงนี้ลงตรงๆนะครับสองข้างพร้อมกันนะครับซ้ายขวาแล้วปล่อยมือขวา โอเคมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ครับเรียบร้อยง่ายๆไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรในส่วนของเฟรมปืนเนี่ย ขยับออกได้เลยครับเราคลิปนี้เราไม่ได้ทำอะไรกับมันเรามาดูในส่วนนี้ครับ วิธีการล้างเนี่ยหลังจากถอดตรงนี้แล้วไม่ยากเลยนะฮะ ห้องเข็มแทงชนวนยังไม่พูดถึงนะครับพอถอดมาได้อย่างนี้ถอดเจ้าตัวสปริงถอดออกนะครับด้วยการ ตรงนี้เป็นปากลำกล้องนะครับ ใช้นิ้วโป้งเนี่ยกดตรงนี้ครับ บีบ แล้วดึงออก มันจะดึงออกได้เลยอ่าหลังจากดึงออกเสร็จแล้ววางเอาไว้ครับวางพักเอาไว้ หลังจากนั้นมาดูเจ้าตัวลำกล้องครับเจ้าตัวลำกล้องเนี่ยบางคนถอดแล้วมันมันคามันจะคาอยู่ตรงปากลำกล้องตรงนี้นะครับ มันมันก็จะแบบว่าเหมือนถอดยากนิดนึงวิธีการนะครับคือสังเกตตรงนี้ครับตรงที่มันจะเป็นช่องคัดปอกจริงๆแล้วมันคือส่วนหนึ่งของลำกล้องนั่นแหละ เราวางนะครับนอนหงายขึ้นแล้วเอานิ้วชี้เนี่ยดันขึ้นเลยนะครับ มันก็จะเผยออกมาอย่างนี้ครับแล้วก็เอาอีกมือนึงเนี่ย ดันไปข้างหน้าครับแล้วดึงออกได้เลย วางเอาไว้ได้เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการถอดมีแค่สามชิ้นเองครับหลักๆมีแค่สามชิ้นเอง หลังจากนั้นทำอะไรต่อ หากระมังเล็กๆนะครับไม่ต้องใหญ่มากเอาแค่ว่าใส่เจ้าสามตัวนี้ได้เนี่ย ใส่ลงไปในกระมังนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ใช้เป็นน้ำมันนะครับน้ำมันที่เอาไว้ล้างปืน อย่างผมเนี่ยตอนที่รับปืนมาก็ได้เจ้าตัวนี้มานะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะฮะ แต่ว่าได้มาใช้จริงๆแล้วก็โอเคนะครับเจ้าตัวศูนย์ศูนย์เจ็ดน้ำมันตรงนี้ก็จะเป็นสเปรย์นะครับเขาบอกว่ามันไม่มีกลิ่นป้องกันสนิม ล้างคราบตะกั่วนะครับคราบเขม่าวดินปืนไม่ทำลายยางและโพลิเมอร์โอเคเลยเหมาะกับเจ้าตัวปืน Glock ของผมเลยนะครับ ก็หลังจากที่หา เจ้าตัวกระมังมาใส่ไอ้พวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใช้น้ำมันตัวนี้ฉีดวิธีการฉีดฉีดยังไงบ้างนะครับอย่างของผมนะครับถ้าเป็นส่วนตัวเวลาที่ผมล้างเองเนี่ย มาถึงสไลด์เนี่ยผมฉีดก่อนเลย ฉีดเลยครับฉีดสามด้าน ฉีดด้านในตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะฉีดบางๆครับเบาๆพอแบบแค่พอมีน้ำมันนะครับแล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยถูๆๆๆวางพักเอาไว้ครับ มาที่ตัวลำกล้อง ตัวลำกล้องผมก็ฉีดด้านนอกฉีดทั้งหมดเลยครับทุกด้าน สำคัญที่สุดนะครับของขั้นตอนนี้คือด้านในลำกล้องนะครับ ฉีดผมฉีดเข้าไปให้ทั่วเลยให้มันเปียกให้ชุ่มเลย ตรงนี้ด้วยนะครับด้านหน้าฉีดทั้งสองฝั่งเลยด้านหน้าด้านหลัง เสร็จแล้ววางเอาไว้ เจ้าตัวนี้ผมก็ฉีดครับแต่ฉีดไม่เยอะฉีดแบบแค่พอบางๆแล้วก็ใช้มือถูๆๆๆวางเอาไว้หลังจากนั้นผมก็ไปทำอย่างอื่นครับ วางพักทิ้งเอาไว้เลยครับประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องฟิกระยะเวลาแล้วครับเอาแค่ว่า วางทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งอาจจะไปกินข้าวสักจานหนึ่งหรืออาจจะไปฟังเพลงสักเพลงสองเพลง หรืออาจจะไปเข้าห้องน้ำเดินไปเก็บของไปทำอะไรอย่างอื่นไปอาบน้ำอะไรก็ได้ครับ กลับมาแล้วก็โอเคเป็นอันใช้ได้มันไม่ได้ฟิกระยะว่ามันจะต้องสักสิบนาทีเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยเอาแค่ว่าประมาณหนึ่งแช่ทิ้งเอาไว้เพื่ออะไรครับเพื่อให้คราบตะกั่วที่อยู่ข้างในเนี่ย มันนิ่มนะครับคราบตะกั่วที่อยู่ในลำกล้องตะกั่วที่มาจากเจ้าตัวหัวกระสุนเนี่ยแล้วก็คราบเขม่าวดินปืนด้วยเนี่ย ที่มันสะสมอยู่ในเกลียวของลำกล้องเนี่ยมันนิ่มนะครับแล้วก็จะทำความสะอาดง่าย เมื่อผ่านระยะเวลาไปสักประมาณหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มล้างกันโดยที่ เราจำเป็นจะต้องมีเจ้าตัวชุดนี้ครับหรือใครที่จะใช้ของดีกว่านี้ก็ได้ครับเจ้าตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามสนามยิงปืนทั่วไปครับโดยที่เราจะใช้ทั้งหมด สอง สองอย่างนะครับก็คือดอก แส้ที่เป็นทองแดงตรงนี้นะครับ ดอกแส้ที่เป็นทองแดงตรงนี้เดี๋ยวผมแกะมาให้ดู แล้วก็ดอกแส้ที่เป็นผ้านะครับอันนี้ โอเคเราใช้แค่นี้ที่เหลือเราก็คาทิ้งเอาไว้ในซองอย่างเงี้ยครับวิธีการใช้ใช้ยังไงเมื่อเมื่อแช่เจ้าตัวลำกล้องนะครับจนคิดว่าได้ที่แล้วเนี่ยเราก็เอาเจ้าตัวแส้เนี่ยกับตัวก้านตัวนี้นะครับเอามาประกอบกัน โดยที่มันจะเป็นเหมือนน็อตนะครับมันจะมีเกลียวอยู่เราก็หมุนเข้าไป หมุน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 ไขเข้าไปครับ ไขเข้าไป ลำกล้องน้ำมันมันจะชุ่มอยู่ใช่ไหมครับถ้าเกิดใครที่ ไม่มั่นใจก็ลองใช้เป็นวิธีผมก็ได้ผมฉีดน้ำมันเข้าไปที่เจ้าตัวแส้อีกนิดหนึ่ง ให้มันลื่นนะครับให้มันลื่นหน่อย หลังจากนั้นใช้เจ้าตัวแส้เนี่ยแทงเข้าไปครับ แทงดึงออกแทงดึงออกไม่ต้องเร็วนะครับอย่าขยี้อย่างนี้นะครับแทงเข้าไปให้สุด แล้วดึงออกแทงเข้าไปให้สุดแล้วดึงออกสักฝั่งละประมาณสัก สามถึงห้า รอบนะครับสองฝั่งจากด้านปากด้วยนะครับแทงเข้าไป ให้สุดแล้วดึงออก ประมาณนี้ครับประมาณฝั่งละ สามถึงห้า ครั้งดูว่าเรายิงมาเยอะแค่ไหนนะครับถ้ายิงไม่ได้เยอะมากก็สักสามครั้ง ฝั่งละสามครั้งก็น่าจะออกหมดละหลังจากนั้นเราทำยังไง เมื่อเราแทงเสร็จแล้วนะครับใช้น้ำมันตัวเดิม กระปุกน้ำมันตัวเดิมนะครับ ฉีดล้างครับ ฉีดล้างเข้าไปในลำกล้องนะครับฉีดฉีดฉีดใช้มือเนี่ยอุดไว้ก็ได้ครับมืออุดถ้าเกิดสมมุติจะฉีดจากด้านท้ายนะครับจากตรงรังเพลิงเนี่ย ใช้มืออุดตรงปากลำกล้องเอาไว้ครับแล้วก็ฉีดฉีดฉีดอัดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเอานิ้วชี้ออก ให้น้ำมันไหลลงนะครับก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นน้ำดำๆเนี่ยออกมาเต็มเลย นะหรือถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ ฉีดล้างออกแล้วแล้วรู้สึกว่ามันเอ้ยมันยังสะอาดกว่านี้ได้อีกนะคิดว่าน่าจะยังไม่หมดแทงเพิ่มครับ ถ้าคิดว่ามันน่าจะยังไม่หมดแทงเพิ่มเลย แทงเพิ่มอีกสัก สามถึงห้า ครั้งสองฝั่งนะครับแล้วพอแล้วฉีดใช้น้ำมันฉีดไล่เหมือนเดิมฉีดฉีดฉีดไล่เหมือนเดิม หลังจากที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีคราบดำๆหลุดออกมาแล้วเนี่ย เราเปลี่ยน จาก ดอกทองแดงนะครับเป็นดอกผ้าเราก็ถอดออกครับเปลี่ยนตรงนี้ครับเป็นดอกผ้า ทำไมถึงต้องเปลี่ยนเป็นดอกผ้าง่ายๆเลยครับทำความสะอาดมันเปียกอยู่เราใช้ผ้าเช็ดให้แห้งแค่นั้นเองครับ วิธีการก็เหมือนกันครับแทงเข้าไปให้สุดแล้วดึงออกนะครับ อันนี้ไม่ได้ฟิกว่าด้านละเท่าไหร่ครับก็เอาจนกว่ามันจะแห้งจนกว่ามันสะอาดนะครับแล้วก็ส่องดู ส่องดูอีกฝั่งหนึ่งนะให้มันมีแสงให้มันเป็นเป็นฝั่งที่มันแบบมองเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับดูก็จะเห็นว่ามันเกลียวในลำกล้องเนี่ยสะอาดไหม ลำกล้องเนี่ยมีอะไรสกปรกอยู่หรือเปล่าทั้งสองฝั่งนะครับทำดูทั้งสองฝั่งลองดูก็จะเห็นอย่างนี้นะครับชัดเจนเลย โอเคหลังจากที่สะอาดแล้วเนี่ย อันอื่นๆเนี่ยเราทำความสะอาดยังไง อันอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเลยครับหลักๆคือตัวลำกล้องเมื่อได้ลำกล้องเสร็จแล้วเนี่ยเราแยกเอาไว้เลย เจ้าตัวสปริงตัวนี้เนี่ยเราก็หาผ้าเป็นผ้าที่ติดมากับปืนก็นะครับอย่างเจ้าตัวน้ำมันอันนี้มันจะให้ผ้ามาอันนี้ผมก็ใช้จนโหดำเลย เราก็เช็ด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  คราบน้ำมันไม่ให้มันชุ่มนะครับเอาแค่หมาดๆแล้วก็เป็นการล้างคราบเหงื่อที่เราจับ จากติดอยู่ที่มือเราเนี่ยออกด้วย เช็ดเสร็จวางเอาไว้ครับมาดูที่สไลด์ นะครับที่สไลด์โอ้อันนี้มันเป็นคราบที่มากับถุงมือพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับลองดูวิธีการแต่แต่ผมจะไม่ไม่ฉีดใส่เจ้าตัว สไลด์โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะฉีดเข้าไปที่ผ้าแล้วก็เดี๋ยวลองเช็ดดูจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรครับมันแค่ เอาน้ำมันเนี่ยไปเคลือบเจ้าตัว ไปล้างแล้วก็ไปเคลือบเจ้าตัวคราบเหงื่อที่เราจับที่เราใช้มานะครับ เราก็ฉีดเข้าไปที่ผ้าอย่างนี้ก็ได้ครับถ้ามันไม่เลอะมากนะแต่อันนี้มันเป็นคราบแล้วก็พอฉีดเสร็จอยู่ที่ผ้าเราก็เช็ด เช็ดได้เลยครับเอาน้ำมันเนี่ยเช็ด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 เคลือบผิวเลย เช็ดดูกะว่ามันโอเคมันเกลี้ยงแล้วนะครับมันไม่มีรอยนิ้วมือแล้วก็มันสะอาดแล้วเนี่ยเราก็พอสมมุติว่าด้านนอกได้นะครับ ด้านในผมเช็ดตรงไหนบ้างด้านในผมเช็ดในนี้ครับทั้งหมดเลย ผมเอาผ้าเช็ดหมดมันก็จะออกมาเป็นคราบเขม่าดำๆมันไม่ใช่คราบตะกั่วแต่มันเป็นคราบเขม่าคราบควัน จากการเผาไหม้จากการยิงปืนนี่แหละก็เช็ดตรงนี้ผมก็เช็ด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 ใช้ผ้าเช็ดเช็ดนะครับ ตรงรางตรงนี้ก็เช็ดนะครับเช็ดเมื่อสมมุติว่าสะอาดถ้าใครนะครับที่มีเจ้าตัวน้ำมันหล่อลื่นนะครับอย่างของผมใช้เป็นลูคัสอันนี้ก็ไม่ได้สปอนเซอร์เหมือนกันนะครับซื้อมาใช้เองมันโอเคอยู่นะครับเราก็ใช้เจ้าตัวนี้หล่อลื่นตรงไหน หล่อลื่นตรงจุดเสียดสีทานะครับเข้าไปที่ลำกล้องไม่ต้องเยอะมากนะครับทาแนวยาวก็ได้หรือทาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ หยอดเข้าไปในส่วนนี้นะครับส่วนส่วนตรงนี้ ด้านในสักหน่อยนึงจุดเสียดสีนะครับตามด้านข้างนะครับของเจ้าตัวสไลด์นะครับเพราะว่ามันจะต้องเสียดสีกับเจ้าตัวพวกนี้นะครับโลหะตรงนี้ ก็หยอดสักหน่อยหนึ่ง นิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวมันจะชุ่มเกินไปหลังจากนั้นเราก็ทำการประกอบครับย้อนขั้นตอนครับ นำตัวสไลด์มานะครับใช้เจ้าตัวลำกล้อง ใส่เข้าไปครับจะเห็นแง่งตรงนี้นะแง่งตรงนี้ เงยหงายมันขึ้นนะครับให้มันชี้ฟ้า แล้วจับมันใส่เข้าไปก่อนครับใส่เข้าไปที่ปากก่อนดันเข้ามาทางนี้ก่อนนะครับให้มันโผล่มา แล้วจึงดันถอยหลังให้มันเข้าล็อกนะครับ หลังจากนั้นนำเจ้าตัวสปริงมาสปริงมันจะมีสองฝั่งครับมันจะมีฝั่งที่เป็นฝั่งใหญ่กับฝั่งเล็ก เราใช้ฝั่งใหญ่เนี่ย ยัดเข้าไปในรูตรงนี้ครับตรงทางเดียวกับปากลำกล้องยัดเข้าไปครับมันจะเป็นช่องอยู่ เมื่อยัดเข้าไปแล้วดูตรงนี้ครับ ตรงลำกล้องตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมีแง่งอยู่สามอันมีหนึ่ง สองแล้วก็สามอันล่างสุด เราเอาไอ้เจ้าตัวแผ่นเนี่ยของเจ้าตัวสปริงเนี่ยไปขัดเอาไว้ในช่องที่สองแบบนี้นะครับ กด เอาเอาเอานิ้วยัดให้ตรงร่องนะครับแล้วก็เอานิ้วกดนิ้วไหนก็ได้ครับกดสปริงมันจะยุบตัวลงแล้วก็มาขัดเอาไว้ในลักษณะนี้ เท่านี้นะครับ หลังจากนั้นประกอบเข้ากับตัวเฟรมเข้ากับตัวเฟรมเนี่ยตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยมันอาจจะเกยกันหลายคนที่ผมเห็นนะมันเกยกันแล้วมันเอาไม่ออกใส่เข้าต่อไปไม่ได้แล้วก็ดันไม่ออกด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวัง เราก็เอา safe safe ที่สุดเลยนะครับ ดูตรงนี้ของของตัวเฟรมนะครับ มันจะมีแง่งตรงนี้พลาสติกตรงด้านหน้าเลยครับ อยู่คู่กับโลหะ เราเอาใส่ตั้งแต่ตรงนี้เลย ใส่ตั้งแต่ตรงเนี้ย จากท้ายสไลด์เลยนะครับ ค่อยๆใส่เข้ามาครับ ใส่เข้ามา ค่อยๆดันไม่ต้องรีบนะครับ มาหยุดอยู่ตรงนี้ครับ สังเกตดูตรงนี้ มันจะมีเจ้าเหล็กตัวเนี้ย เนี่ยที่มันเป็นแง่งออกมาเนี่ย ที่ผมเจอนะคือถ้าดันไม่ระวัง มันจะกระแทกกับแผ่นปิดท้ายสไลด์ของเราเอง มันจะกระแทกกับแผ่นปิดท้ายสไลด์ของเราเอง แล้วมันจะเป็นรอยนะครับ อย่างของผมตรงนี้เป็นรอยนิดนึง เป็นรอยแบบโดนกระแทกครับนิดนึงตรงเนี้ย ก็ต้องระวังอ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกัน ใส่ให้ safe safe คือใส่จากด้านท้ายสไลด์นะครับ ยาวมาให้สุดเลย มาถึงตรงนี้ วิธีการคือ ดันสไลด์นะครับ ใช้นิ้วเนี่ยกดให้มันดันออกไปทางนู้นนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่งั้นเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะชนกัน เราดันเพื่อที่จะหลบ ใช้อีกมือหนึ่งครับ ช่วยดัน ค่อยๆดันเข้ามา อ่า เมื่อใส่ได้แล้วนะครับ พ้น จบ ดันเข้ามา แล้วเหมือนขึ้นลำครับ เหมือน เหมือนเช็คนะครับ เหมือน เหมือนแบบว่าตรวจปืนอ่ะ เราก็ดึง โอเค มันเป็นอันเข้าที่เรียบร้อยนะครับ ไกก็ถูก reset กลับมา แล้วก็เคลียร์ปืนครับ ดูเคลียร์ปืนก่อน โอเค ไม่มีนะครับ ปลอดภัย เหนี่ยวไกทิ้งไปในทางที่ปลอดภัย จบครับ ใช้ได้ เท่านี้ครับ สาธิตวิธีการล้างปืน ก็ไม่ยากครับ ลองทำตามขั้นตอนที่ผมทำให้ดูนะครับ ช้าๆ ไม่ต้องรีบครับ ถ้าเกิดดูตรงไหนไม่ทัน ย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ จะได้ปลอดภัยนะครับ ไม่มีชิ้นส่วนไหนขาดหรือเกินหรือประกอบผิดหรืออะไรยังไงครับ ไม่ยากครับ มีเท่านี้ ส่วนในโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการนะครับ หลังจากที่เราล้างเจ้าตัวชุดบนนะครับ เมื่อกี้ล้างลำกล้องเสร็จแล้ว ไอ้เจ้าตัวชุดลั่นไกเนี่ย เวลาที่เรายิงไปเยอะๆเนี่ย อย่างผมเนี่ยเป็นครับ คือรับปืนมาใหม่ก็จริง แต่ยิงค่อนข้างเยอะ เดือนสองเดือนแรกเนี่ยผมยิงไปเกือบพันนัดแล้วอะรวมทั้งเรียนด้วย รวมทั้งไปซ้อมด้วย แต่โดยปกติแล้วเนี่ย นานๆสักทีมาล้างทีหนึ่ง แต่ผมเนี่ยผมอยากรู้ด้วยไง สักพันนัดเนี่ยผมก็ถอดออกมาล้างละ วิธีการถอดพวกชุดลั่นไกที่อยู่ด้านในเฟรมเนี่ยไม่ยากเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในคลิปหน้านะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ หรือว่าอยากจะลองทำตามดูก็อย่าลืมติดตามนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูช้าๆ ไปด้วยกันช้าๆครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ